จะทำบุญกันแล้วนะครับ หรือว่าเก็บเงินไว้รอที่จะขอ ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องลมเรื่องเดียวครับในสนามของเรานะครับตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ว่า
ครับจะยืนไหวไหมครับลมแรงอย่างนี้ ก็ต้องยืนนะครับ
ไปเฮียร้านจัดไปทุกที่ครับ
ไปทุก น่าอยากได้ยินคำนี้ให้ร้านจัดไป
ทุกที่ครับที่ทำไมทำไม
ทุกที่นะทำไมทำไม
นี่คือประวัติศาสตร์ครับหน้าหนึ่งนะครับ ของวงการนกนะครับ แล้วก็คงจะ
ลมแรงมากลมแรงมากไม่ไหวแล้วโหลมลมแรงลมไว้ ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
กรรมการอยู่ประจำล็อกเลย
กรรมการครับพี่น้องบอกว่าอยู่ประจำประจำล็อกได้เลยยกมือขึ้นครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่งานมหกรรมการกุศลนะครับที่วัดพระบาทน้ำพุผมอาจารย์ชินหัวกงนะครับนี่
ผมมาดามตีสิบนะครับคุณผู้ชมครับ
และ
และ
แบปิงครับมือน้ำครับ
จากจังหวัดอะไรเอ่ย
ยะลาครับ
แบเปงยะลานะครับ
ยะลา
แล้วก็ผู้สนับสนุนหลักจะเป็นทางการของวันนี้นะครับอ้าวอยู่ไหนครับ
นี่
อ้าวทางนี้นะครับ
หาตัวยากหาตัวยาก
หาตัวยาก
เฮียลานทรงคุณภาพสวัสดีครับเฮียลานครับวันนี้รู้สึกเป็นไงครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ชินก็ภูมิใจฮะ แม้ขนาด บรรยากาศจะไม่เอื้อ
อ่า
แต่คนก็ไม่หนีฮะ
ตอนแรก
ส่วนส่วนของผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานบางรอนยะลานะฮะ
ครับครับ
ที่มาร่วมกิจกรรมด้วย
ครับ
แล้วส่วนของงานงานบางรอนยะลาก็คือ
โอ้ดูดูดูลมดูลม อ่าดูลมครับดูลมเอาเก้าอี้มาเลย
งานถ้วยอาเซียนวันที่หกมีนานะฮะ
ครับ
อย่าลืมอย่าพลาด
หกมีนา
หกมีนาที่
ครับที่ไหนฮะ
ถ้วยอาเซียนที่จังหวัดยะลาครับผม
ยะลายะลา
ครับผม
ครับ
ส่วนวันที่ยี่สิบ
ครับ
ก็เจอเราอีกที่งานสงขลา
ครับ
ครับผม
เป็นงานของถ้วยมูลนิธิเป็นเอกเปรมติณสูลานนท์ครับผม
นะ
ทั้งใต้ทั้งราชบุรีทั้งอุดรนะนะครับ
ทางใต้อ่า ครับ
ครับผม
อ่าวันนี้รายได้ทั้งหมด
มอบให้วัดครับผม
ก็ตะขอที่ประมูล
ก็มอบให้วัดเหมือนกันครับ
ตรงที่ประมูล
ก็มอบให้วัดอีกเหมือนกันครับ
โอ้โหสุดยอดขนลุกเลยตะกี้เราลงสะพานล่าง
ใช่ ครับ
พูดเหมือนเดิมอย่างนะเหมือนกับมันเป็นเซเว่นแล้วอะ
ใช่
คือเขาบอกมาเพราะอะไรมาจากอุบลฮิราน
ครับ
ครับครับ
มาจากอุบลเขาบอกว่ามาเพราะฮิรานจัดดี
ครับ
ก็ต้องขอฝากขอบคุณด้วยที่ที่
จัดดี เออ
ไว้เนื้อเชื่อใจในการทำงานของผมและทีมงาน
ครับ ครับ ครับผมพื้นหมดแล้วนะอาจารย์ครับตอนนี้
ครับ วางกับพื้นหมดแล้วนะครับ
เพราะว่า เบอร์นะฮะ
ที่เดินทางกันมาจากบอกสองนะโอ้โหมาจากมาจากสาย
เอาไปเรา
ครับโอ้
เป็นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้
คนเยอะมากเลยนะ
คนเยอะมากเมื่อเช้าเป็นไงเมื่อเช้า
นี่ เมื่อเช้านี่คนแบบแทบไม่มีเลย
โอ้โห
มีแต่ลมกับฝนมาเออ
ลมนะ นี่ผมเห็นนะลุงตุ้ยนะ
ยังไงยังไง
เช้ามาสั่นสั่นสั่นงกแงก
หนาว
เนี่ยแล้วไปญี่ปุ่นมาสองสามครั้งไปออนเซ็นนะ
จริงๆไม่ได้หนาวเรื่องอากาศนะ
หนาวอะไร
อ๋อหนาวเรื่องแล้วขายบัตรไม่หมด
เหรอได้ข่าวว่าอาจารย์เมื่อเช้าแข็งเลย
<laughs> แข็งเลยยืน
แข็งอะไรแข็ง
ตัว ขยับไม่ออกมันหนาวจริง
แต่แต่ตอนแต่ตอนนี้นะเต็มเต็มแล้วแล้วก็เฮียเฮียร้านนะใจชื้นขึ้นมาหน่อยเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โห
ครับ หน้านิ่งมาก
หน้านิ่งมากนิ่งนี่เพราะอะไรรู้ไหม
ฮะเพราะอะไรครับ
กลัวจัดแจงไม่ได้ว่าได้บัตรเหลือ
กลัว
ตะกี้มีพอพอ
กลัวไม่ได้แข่ง
พอมีคนเอาบัตรมาคืนนะ
โอ้
มีคนแย่ง
อย่าไปบอกว่าคนแย่ง
ทำไมอ่ะ
เขามาร่วมทำบุญเขาพลาดโอกาสที่จะทำบุญกับเราช่วงแรก
ใช่ไหม ใช่แล้วดู แล้วดูตอนนี้เนี่ย
โอ้
ดูตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนรอรอรอนี้ทีมงานของเราครบแล้วนะครับก็คือหน้าชมหน้าคณะกรรมการทั้งหมดนะครับที่จะมาตัดสินนะครับในงานการกุศลในครั้งนี้ที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ
เต็ม
ก็ครบแล้วครับมีเฮียยศนะครับเฮียโทนี่แล้วก็มิสเตอร์แฟรงค์นั้นเป็นอ้าวขอเสียงหน่อยแล้วหนึ่งสองสามเอ้ อ้าวเอาขออีกรอบเอาหนึ่งสองสามหนาวเฮ้ ครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเลยการเดินทางไงฮะฝนฝนโดนไหม
ก็ มีอุปสรรคนิดหน่อยครับฝนตก
จ้า
รถติดนิดนึงเกิดอุบัติเหตุ
ตอนที่ตอนที่ฝนตกนิกมาเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับไหม
อ๋อตั้งใจมาอยู่แล้วครับ
ตั้งใจมาอันนี้คือมือเลี้ยงหรือหรือหรือน้องหรืออะไรตรงนี้
เจ้าของค่ายครับวันนี้
เจ้าของค่ายค่ายอะไรนะฮะ
ค่ายวิหกล่าฝันครับ
นี่ครับทะเบียนรถอย่างนี้ครับมาจากบุรีรัมย์แล้วตรงนี้ไม่ใช่บุรีรัมย์นะครับตรงนี้จังหวัดอะไรวะ อ๋อลพบุรีลพบุรีลพบุรีนะครับครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่อ่าเดี๋ยวโชว์กรงหน่อยครับเปิดยังไงไม่ใช่รีโมทนะอ่า นี่ครับกรงสวยๆนะครับกรงสวยๆนี่นำโดยพี่เอนะครับ อ่าแล้วก็พี่
ชาญชัยครับ
พี่ชันชัย
ชาญชัย
ลพบุรีรัมย์นะครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์เลย เล็กบุรีรัมย์มาจากบุรีรัมย์นี่นะฮะ มามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ คิดยังไงฮะถึงขับรถจังประมาณทักโอ้โหเป็นจะเป็น
ก็
สามร้อยกิโลเนาะ
เป็นงานการกุศล
นะฮะก็คือไม่ได้หวังกรุงเทพอยากจะไปแข่งที่บุรีรัมย์
เอ่อก็แนะนำให้ไปที่สนามเรามีอยู่สองที่คือสนาม ซูเปอร์เบิร์ดกับสนามออสฟาดิน
ครับ วันไหนมั่งฮะ
สองที่ ทุกวันเสาร์กับวันพุธ
อ่า
จะสับกันเปลี่ยนไปเลยไปเรื่อยๆนะ
ทีมงาน
เฉพาะกิจครับ
โอเคครับหัวจุกเฉพาะ
เฉพาะ
หัว
กิจครับ
หัว
จุกเฉพาะกิจครับผม
เขามีเทศกิจอันนี้หัวจุกเฉพาะกิจ
อ่านี่หัวจุกเฉพาะกิจ
ความหมายความหมายโดยรวม
ก็รวมตัวกันเล่นเฉพาะกิจ
โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีการคุยอะไรกันเลยอยู่ดีๆสมัครกันมาเอง
ฝาก ก็รวมตัวกันเล่น
เอาละ
ครับ
ครับผม
โอ้ยหายากนะไม่ต้องตั้งใจอยากจะมาก็มา
ไม่ครับผม
เอ
แล้วแต่แล้วแต่ใครสะดวก
อ ปกติจะเป็นหัวจุกนู่นหัวจุกนี่นะหัวจุกเฉพาะกิจเออ
ครับผม
นี่นี่เห็นไหมสวยงามนี่ดูเห็นไหมครับกดไลค์เลย นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันสนามพี่ครับขอบคุณครับเราอยู่กับพี่พี่พี่อะไรนะ
ครับ
ต้อมเพชรปฐมครับ
พี่ต้อมเพชรปฐมนะครับนี่พระสวยๆตรงที่เขานะพี่ต้อมเดินทางมาเป็นไงมั่ง
โอ้ผมผ่านมาครับอยุธยาก็ตกมาเลยครับตกครับ
ตกไหม ยาผ่านมาตุยาตก
ตกเลยครับตกมาตลอดทางเลยครับ
ตลอดทาง ทดสอบจิตใจ
ครับ
ครับผม
มาแล้วตั้งใจมาแล้วครับ
แล้ว แล้วจะคิดจะกลับไหมตอนแรกเลยไม่กลับไม่กลับ
ไม่ครับไม่คิด ออกจากบ้านแล้วไม่มีทางถอยครับ
มาพอมาถึงนี่ปุ๊บบัตร
ปักตะปักตะไคร้ก่อนเลย
บัตรบัตรเป็นไงบัตรหมุนอีก
โอ้โหเจอบัตรสลับไปสลับมา
อ่า
ถามว่าขายไหมไม่ขายครับ
ไม่ขายแต่แก้ได้แก้ได้
ตามนั้นครับ หาแลกเพื่อนสมาชิกที่ว่าเขามีหลายๆใบก็แลกกันไปแลกกันไป
อ่าแก้ได้ อ่าเห็นไหมเพราะว่าคนรักเยอะฮะ
ครับผม
คนรักนี่เป็นเป็นร้อยอ่ะ
ครับ
คนเกลียดอ่ะ
เป็นล้าน
เป็นล้าน ทีมงานเดียวกันป่ะครับ
ทีมงานเดียวครับ
หมดนี่เลยเหรอ
เดียวชัยภูมินะครับ
อ๋อเหรอ
พี่ครับลบครับบางครับบาง
ไหนไหน อะไรบาง
คนหล่อ
บางใคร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 เป็นบาง อันนี้คือจำนวนนกทั้งหมดเลย ลงเสียงทองหมดเลย บัตรละพันห้านะ
สองพันก็ลง
โอ้ ย
ทำไมถึงอยากลง
เออเพราะอะไรเพราะอะไรถามจริง
ชอบชอบสนุก
ชอบใช่ไหม รู้ต้องรู้ว่าไม่ได้ตังค์แน่นอน
ไม่ได้ครับ
แต่ได้ถ้วย
ได้ถ้วย
ได้กุศลพี่ได้บุญกุศลคนสระบุรีเนี่ยเป็นคนใจดีใจงามพี่นะอ้าวหนึ่งสองสามแกงคอยเฮ้พี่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 เอาหน่อยดิ
อันนั้นพี่ไม่ได้แก่งคอย
เออพี่ อ้าวเอาใหม่หนึ่งสามแกงคอยเออ
เหมือนกันหมด
ทั้งหมดเลยครับ กางเกงขาสั้นขาแตะดีนะครับผมไม่ใช่ปลาจีนนะ
มาครับมาอย่างนี้แหละครับ
ขึ้นรถเมล์มาอ๋อที่มึงซื้อบัตรตะกี้นี่เอง สวัสดีครับพี่ๆครับสบายดีบอใช่ไหม
สบายดี
สบายดีสบายดีแปลว่า
สวัสดี
สวัสดีนะฮะ
ครับผม
อันนี้มาจากจังหวัดไหนฮะ
อุบลครับ
โอ้โหเราว่าบุรีรัมย์ไกลนะอุบลเหรอ
ไกลสุดเลยมั้งเนี่ย
เมืองดอกบัวนะ
เดี๋ยวพี่คิดไงมาเนี่ย
ก็มาประจำเพชรบุรีประจวบเข้าไป
ไปอยู่ใช่ไหม
ร้านไป
ผมไป
ไปร้านจัดไปทุกที่ครับ
น่าอยากได้ยินคำนี้ให้ร้านจัดไป
ทุกที่
ทุกที่นะทำไมทำไมทำไม
เพราะชัวร์ครับแกชัวร์ดีครับ
แกชัวร์นะชัวร์ดีแจกรางวัลเยอะ
สนุกใช่ไหมครับ
ตอนมานี่พื้นหมดแล้วนะอาจารย์ครับตอนนี้
วางกับพื้นหมดแล้วนะครับ
ว่า เบอร์นะฮะอย่าพูดชีวิตเรานะครับแต่เป็นบอกว่าไม่เคยเห็นที่ทำมาแล้วกันนะครับ สาวผมกันข้างล่างก็คงไม่เคยแน่นอนนะครับคนที่ถ่ายไม่ค่อยดีก็
เคยเจอไหมครับแบบนี้
ไม่เคยเจอเลย
นะฮะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็แปลกดีครับก็ เป็นครั้งแรกนะ
ท่านผู้ชมครับด้านหลังผมนี่อย่าแปลกใจนะครับ ตอนนี้เราทั้งสองราวเราเรา A และเรา B นั้นมีครบครับแต่เนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับก็ทำให้ ผู้จัดการแข่งขันนั้นลงความคิดเห็นกัน นำนกลงมาตั้งด้านล่างทั้งหมดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประวัติการครับในรอบ ยี่สิบ ปีครับ ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ผู้ที่มาแข่งขันทุกคนนั้น ให้การตอบรับนะครับไม่มีสีหน้าที่ไม่พอใจหรือหมดกำลังใจนะครับก็ขอให้การแข่งขันครั้งนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับจากการแข่งขันมหกรรมนกกรงหัวจุกมหากุศลนะครับที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีครับเห็นไหมครับกรรมการก็นั่งนะครับคนเชียร์ก็นั่งถือว่าเรียบร้อยไปหมดเลยครับไม่มีเสียงโขกวาวนะครับเดี๋ยวตัดภาพเข้าสู่การแข่งขันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นกของป๋าพงนะฮะกำลังเชียร์กันอยู่ นะว่าอากาศเป็นแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ โอ้ล็อกขันหนึ่งเห็นไหมป๋าพงเป็นไงบ้างครับวันนี้รู้สึก
ป๋าใบครับผม
เออป๋าใบนะเด็กป๋าพงตลอดนะ
ครับผม
อ่าวันนี้มามามาอย่างนี้มารู้สึกยังไงบ้างอากาศเป็นแบบนี้
โอ้โหแม่ผมทำใจไม่ถูกเลยพี่เอ็กซ์ครับผม
เนาะ เนาะมันมัน
ทำใจไม่ถูกครับ
เนาะเราเราเราหน้านี่ถ้าคนเก่าคนแก่จะรู้มันไม่มีใช่ไหมพี่
ครับโอเคครับโอเคต้องตามนั้นตามนั้นถ้าเขาถ้าเขาต้องตามนั้น
ไม่มี ใช่ไหม แล้วคืออากาศแบบนี้
ครับผม
ถ้าเราจะเลิกแข่งก็ไม่ได้งานการกุศล
ถูกต้องในเมื่อมันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ
เนาะเราดูดิไหมนั่งแบบนี้นั่งกันหมดเลยกรรมการก็ต้องนั่งนั่งคุกเข่าให้เรา
ครับผม ครับผม
นะไม่กล้าจะจะหือจะหา
ครับ ครับครับ
นะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะ
ครั้งแรกไม่ถูกต้องเลยพี่ถูกต้องเลยครั้งแรก
ใช่ไหมใช่ไหม ป๋าพงนี่
ผมงง
อ๋อเออใช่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 เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมใช่ไหมเออนี่แล้ว
สุดยอดสุดยอด
แล้วนี่ ถ้าอยู่บ้านเนี่ยนกก็ต้องวางกับพื้นอาบน้ำเราก็นั่งจิบเบียร์ไปก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศ
ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องถ้าผมรู้ว่า
อันนี้เรา save นกใช่ไหมพี่
ถ้าผมรู้ว่าเอากง
แล้วก็เตรียมนกคือว่ากง
ครับหลายล้านนะ
เอาที่ถูกไหม
ถูกครับไม่รู้เท่าไหร่เลยเฉพาะค่ากงค่านกเนี่ยถ้าเกิดพลาดมา
คือถ้าถ้าคนถ้า ถ้าคิดบวกนะก็คือแบบโอ้โหตกมาตุ้มนี่หยิบไม่ทันนะ
ใช่
มันมันเคยมีประตูกรุงเทพแล้ว
ถูกต้องอ่า
ใช่ถูกต้องครับ
ทานทาน
เราก็เลยต้องแก้ไขปัญหา
อ่าใครไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ถูกต้องครับดีแล้วครับ
อ่าถูกไหม
ปลอดภัยตรงนี้ก่อน
คือให้มันจบไปก่อน
ถูกต้อง
แล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง
วันหน้าค่อยว่า
เดี๋ยว
นะครับ
กันใหม่ครับผม
ดูรายการนับดอกครับวันนี้เหลือสี่ยกห้าดอกครับ
ดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวสนุกกันต่อ
เออตัดลงมาอีกตัดมาอีกอ่าอ่า
อ้าวสวยงาม
อ่าสี่ยกห้า
นะครับครับ
ซื้อบัตรซื้อบัตรไปแล้ว
โอเค
อ่าครับผม
สี่ตัว
ขอบคุณมากป๋าใบขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ครับผมครับผมครับผม
ยังเบียร์ยังเบียร์ยังเบียร์ยังบับบับมามันต้องอย่างนั้นเอ้ยเอ้ย
เรียบร้อยแล้วครับ เอ้าเร็ว
เอาเขาเชียร์กันแบบน่ารักนะ
เออ อ่ะน่ารักไหมฮะมีเสื่อเสือมาปูเรียบร้อยเลยอ่าข้างหลังผมนี่ถ้าผมพิงผมพิงไปนี่ผมโดนต่อยแน่นอนเลยเออแต่ผมพิงเสื้อแดงก่อน
มีเสือมาด้วย ระวังครับ อย่าให้ผมรู้สึกว่าเขาพิงกันนะครับ
เออ เออเขาพิงกันเอ้าสวัสดีครับพี่เข้าเข้านกยังฮะเข้านกยัง มาหันมาหน่อยดิเข้ายังนกอ่ะ
เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วเป็นไงรู้สึกไหมวันนี้มาช้อปปิ้งใช่ไหม
ตอนนี้นกหลับไปแล้วครับ
มาฮันนีมูนปะเนี่ย
มาฮันนีมูนครับ
อ่ามาฮันนีมูนเอางี้ จากใจนะ
จากใจครับ
จากใจเลยรู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกยังไง ผมว่าประวัติศาสตร์เลยนะครับ แน่นอนไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือน
เออนะ ถ้าใครไม่มางานนี้คุยกับใครไม่รู้เรื่องนะเชื่อไหมพี่แล้วแล้วการพี่ดูเดี๋ยววันนี้วันนี้คนน่ารักมากไม่ต้องสั่งให้นั่งเลยนั่งหมดเลยอ่ะ
ใช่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  ใช่ใช่
เออ แล้วกรรมการนี่ต้องนั่งตามเราคุกเข่าเราอ่ะ
ใช่ครับใช่
ขอขอขอเราว่าเออคะแนนแบบนี้นะพี่แบบนี้พี่เขกหัวเลยกรรมการเนี่ยพี่เออช่วงนี้เอาคืนช่วงนี้เอาคืนนะพี่ถือว่ามาฮันนีมูนกันเลยนะครบรอบแต่งงานเมียคนที่
ครับ ครับครับครับ เมียคนที่คนคนเดียวคนเดียว
อย่าคิดนานดิ
นี่ไงช่างแซวจัง
เออเออไม่ไม่ไหนนั่งอย่างเงี้ยนอนนอนไม่แล้วแล้วคนนี้ก็เป็นเป็นอะไรฮะเป็นน้องสะใภ้น้องสาว
มาค่ะมากับแฟนเหมือนกันค่ะ
เอามาแฟน
โอ้ยใส่ข้าวกล่องมาขายเลยอ่ะ อันนี้ชุดเฉพาะกิจครับกำลังเชียร์นกอยู่นะฮะดูด้านหลังก่อนอ่าดูด้านหลังก่อนนี่เอาเลยเชียร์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 เลยครับเบอร์อะไรฮะเบอร์อะไรครับ เอาหนึ่งสามศูนย์มา อ้าวพองพองแต่ร้องนะพองพองแต่ร้อง กรรมการนั่งสบายเหลือเกินนะกรรมการบอกชีวิตนี้เห็นไหมดูอาดามดูกรรมการนั่งเขาบอกว่าแข่งยืนมาตลอดเป็นกรรมการวันนี้นั่งเลยวันนี้นั่งเลยเห็นไหม
วันนี้กรรมการเรามารยาทดีทุกท่าน
มารยาทดีมากนั่งคุกเข่าเห็นไหมวันนี้หนึ่งสามศูนย์ กรรมการนี่เห็นไหมนั่งตลอดเลยไหมดีไม่ต้องเมื่อยมากนะ
บรรยากาศเราดีครับ
อ่าบรรยากาศดีมาปุ๊บตื้อเลย มาตื้ออันนี้ไม่ใช่เยี่ยมเยียนบ้านใครหรือว่าไป ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
ไม่ได้มาปาร์ตี้นะ
ข้างหลังเรานี่นกทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ตัวเป็นเป็นล้านๆเป็นแสนแสน
ใช่
ถ้าเกิดสมัยพี่อั๋นอยู่นะแกต้องหัวเราะก้ากแน่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอย่างนี้แต่ถามคนวัยรุ่นใหม่ๆดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกับอย่างนี้
ก็ดีครับรู้สึก
ดีดี สั้นมากเลยนะ
แปลกแปลกใหม่ดีครับแปลกใหม่ดีครับ
แปลกไหมแปลกไหม เรารู้ไหมคือจริงๆแล้วเราก็คุยกันเนาะว่าถ้าเกิดมันเกิดการสูญเสียขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงถ้าเกิดตกกงตกมานกตกหลุดไปใครจะรับผิดชอบ
มัน มันมีความเสี่ยงลม
วันนี้
เสีย
มันแรง
ลมมันแรงมากลมมันหวนไปหวนมา
โอเสี่ยงเสี่ยงนะ อ่าแล้วจริงๆทุกคนก็ยอมรับนะว่านกมันร้องไม่เต็มแรงแน่
ครับ
นะแต่ขอให้ร้องแต่ถึงไม่ร้องก็ได้ถ้วยถือว่าเป็นงานกุศลนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
เนาะ แล้วแล้วก็
เหตุสุดวิสัยจริง
เนาะแล้วมันมันบรรยากาศมันได้นะถ้าดื่มเบียร์ดื่มเหล้านี่ เข้าล็อกเลยนะ
นอนนอนตรงนี้เลยนะนอนลุ้นนก
ตรงนี้เลยนะ น่าสบายนะมันถึงกับว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะแล้วกลับไปคุยนี่คนฮามากเลยอ่ะ
เออแล้วดูมุมกล้องวันนี้นะมุมกล้องเรามาแนวต่ำตลอด
ๆมาแปลกใหม่
นักกอก็ลองไหมฮะลองไหม
ร้องครับร้องครับร้องอยู่ยังอยู่ครับ
ยังยังอยู่นะ อ่าเข้ายังเข้ายังเข้ายัง
ร้องอยู่ เข้าไปแล้วครับ
ไปเชียร์กันต่อ
เอาเข้าเข้าแล้วนะขอให้โชคดีนะครับโชคดีนะโชคดีขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับรอบหนึ่งรอบหนึ่งแม่แจ๋วเลยโอ้โห
ครับผมขอบคุณครับ
ไปไม่เป็นแล้วไปไม่เป็นกัน
สุดยอด งงงง ลมลมไม่หยุด ตอนนี้กรรมการกุ้มนะฮะกินทันใจนะ นะกรรมการกุ้มอยู่ นกอยู่ต่ำอยู่ไม่อยู่หรอก
ยังไงก็ไม่ได้เพราะมัน
ฮะนี่เมื่อเช้านี้เอามาร้อยกว่าใบนี่หมดเลยเหรอคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อกงอะไรขายดีขนาดนี้ตกลงขายหรือให้ครับ
ขายค่ะ
ขายนะกงสวยๆอย่างนี้ใบเท่าไหร่นะ
ใบสามพันกว่าบาทค่ะ
สามพันกว่าบาทลุงตุ้ย ไม่มีเหลือเลยเมื่อเช้านี้ลงยาวนะนู่นจากหลักสี่อ่ะ จากหลักสี่อ่ะยาวนู่น ถึงวัดพระบาทน้ำพุอ่ะวางเต็มเลย ไม่มีใครมาดูเลย <laughs> ว่านี่ขายเหลือสามใบเหรอฝีมือใครนะ
ฝีมือช่างโอ๊ตค่ะ
เป็นใคร อ้าวเฮ้ยไม่ตอบเว้ยมันเป็นไงวะเนี่ย เอออ้าวขายขายเลยนะเบียร์เยี่ยมเยี่ยมมากเลยในวัดกินเบียร์สุดยอดอ่ะเอาเย็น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 โอ้นี่มันอะไรนี่ไข่ไดโนเสาร์ครับพี่น้องครับมาดูกันไข่ไดโนเสาร์ครับ อะไรเนี่ย
ไข่แข็งเป๊กเลย
ไข่นี่เขาบอกว่าเป็นอ่าเป็นอะไรนะเป็นเสริมดวงหินหินหิน
มิติใหม่ของ
อ่าหินครับดูผม เอ่อผมมองไกลๆที่นี้ผมนึกว่าอะไรขาวขาวๆเข้ามาใกล้นี่เป็นการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านตัวเองจริงๆดีนะที่มีหัวนี่ไม่กั้นไว้กั้นหูเห็นไหมไว้กั้นหูสองข้างเห็นไหมพี่โต้งเก่งมากเลย นี่รับรองว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แขกคิดคิดแน่เพราะว่าพี่แขกเจ้าใช้กำลัง นะต้องเป็นพี่โต้งเนี่ย <laughs> ดูดูนี่ไปขโมยวัดมาหรือเปล่าเนี่ย ฮะนี่เขามาแข่งกับบุญนะพี่แขกไม่ได้ไปขโมยวัดมานะ อ๋อพี่แขกมาจากนครปฐมอ่า
มีคนรับผิดชอบไหมผมผมจ่ายหมดนะสองแสนหก
อ่า
นี่ดาวล้มคุณรับผิดชอบไหม
อ่าอ่าคืออย่างเงี้ยถ้าประสบการณ์ที่พี่เลยมีมาเมื่อกี่ปีนะเอาหนีไปไหนนั่นน่ะ
เยี่ยมไปไหน
เออ
เออ
ถ้าเกิดมันเกิดไม่เอาวางที่ดินไม่วางวันนี้นะ
ครับ ครับ
มีโอกาสไหม
มีโอกาส
โอกาสไหม
มีโอกาส
แล้วเปอร์เซ็นต์สูงเลยเพราะว่าเข้าไม่ทันแน่
สูงเลย ครับ
นะจากปีที่ผ่านมาที่มีประสบการณ์อยู่ในพื้นที่
อ่าแต่ตัวละสามพัน
หมดเลยใช่ไหมเพราะว่า
หมดเลยผม แต่แต่ผมเป็นคนจัดผมรับผิดชอบนะ
อืม
ค่าใช้จ่ายซ่อมคงทั้งหมดสองแสนหก
ใช่ไหม
สองแสนหกผมจ่ายหมดทุกคน
จริงๆแล้วนี่ ที่เลย
อ่ะ
ตั้งแต่เดินทางเลยหลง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 จนมาวางกับพื้น
ใช่
ที่นี่ใจเอสรู้สึกยังไงวันนี้
นี่ก็ก็ดีการกุศลการกุศล
เนาะได้คุยนะ
คือการกุศลไม่ซีเรียสวันนี้มาเหมือนทำบุญทำบุญทำบุญ
มัน มันดีอย่างนะคือแดดไม่มี
ใช่แต่ไม่มี
มันทำให้ลดการกดดันการพูดจากัน
เหมือนมาเที่ยวเหมือนมาเที่ยว
นะมันอ่ามันซ้อมๆนะเที่ยวไกลอยู่นะ
ใช่ เที่ยวไกลพระบาทน้ำพุพระบาทน้ำพุ
อ่าอ่าแล้วอ้อมนะอ้อม
อ้อมอ้อม
อ่าแล้ววันนี้นะจ่าเอสกลับคนเดียวอาจจะพี่เลินไปที่นี่
อ่ะเดี๋ยวปล่อยไว้เนี่ย
พี่เลินอยู่นี่นะ
ผีถึงป่าช้าแล้วก็ต้องเผาอะ
น่า อันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยฮะอยู่วงการมานานมากก็ถือว่าเป็นหน้าหัวหัวเออหัวหลักไม่ได้เสาหลัก
เออ นะ อ่าใช่ใช่ใช่
เสาหลักเสาหลัก เสาหลักช่วยกันช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับพี่เอสนะครับเดินทางกลับกรุงเทพด้วยความปลอดภัยนะกรุงเทพฝนตกหนักนะ
เนี่ย ครับครับดีครับดีครับ
น้ำท่วมดอนเมืองน้ำท่วมแถวอะไรนะบ้านพี่อ่ะ
ครับดี เดี๋ยวเดี๋ยวช่องสามมาเข้ามาช่วยเหลือ
<laughs>
ซื้อมืดครับ
นกชื่อมืดนี่คนนี้เลยนี่มาจากทีมงานนี่เป็นพี่พี่ปุ้ย
ป่าไม้
ป่าไม้อันนี้
จากปากน้ำโพครับจังหวัดลำพู
จากพนโพนครสวรรค์นะครับแล้วก็
เดคอมมานโดครับเดคอมมานโด
เดเดคอมมานโดอยู่จังหวัด
กรุงเทพย้ายไปอยู่กรุงเทพ
จำได้หมดเลยแหละ
ไม่คือที่ที่บอกให้ฟังนะ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่กรุงเทพครับ
รับรับนกมาช่วยนะรับนกมาช่วยแล้วก็ให้เพื่อนด้วย
ยี่สิบนก
ยี่สิบนกนะครับยี่สิบนก
เสียงทอง
ครับผม
นะก็เลยอยากให้ให้ฟังหน่อยว่าวันนี้รู้สึกยังไงที่ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนอ่ะพี่จักร
ครับผม
น่าจะเป็น
เย็นเจี๊ยบครับ
เย็น
เย็นเจี๊ยบครับผม
นี่เห็นหน้าตาอย่างนี้นะคนกดไลค์กดวิวนี่เป็นพันนะครับ
ไม่ถึงพูดไปเรื่อยพี่ว่าผมน่ารักเกียจเหรอเนี่ย
หน้าตาอย่างนี้เว้ยเออแล้ววันนี้นกยังอยู่เลย
ยังอยู่ครับ
แปลว่านกอ้าวเห็นทำรางที่บ้านมา
ครับผม
ไม่ไม่ไม่นกไม่อยู่
อ๋อ
แม่เอาไว้ตากผ้า
ตากผ้า
ตากว่า
แม่ตากผ้าครับผม
พี่ปุ้ยรู้สึกยังไงบ้างการแข่งขันตอนนี้
ชื้นๆครับ
เป็นชื้นนะแล้วจากจากที่อยู่ในกรมป่าไม้นกตอนนี้ยังโอเคอยู่ไหมคือ ภาครัฐ
เขาก็ประคองประคองรายละเอียดครับผมประคองรายละเอียดกันไป
ประคองนะเพราะว่ามันเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมครับก็ฟังฟังไว้นะฮะก็เลี้ยงกันด้วยถูกกฎหมายนะครับถูกกฎหมายไปนี่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แนะนำหลายหลายสิ่งหลายอย่างขอให้โชคดีนะครับโชคดีมาสามคนเหรอฮะ
ครับผมครับผมครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มามาสามคนเหรอครับ
มาเลยครับน้องๆ
อ๋อน้องๆจากนครสวรรค์มาด้วยเออหน้าตัวยักษ์ตัวยักษ์นี่มาหมดเลยอ่านี่ทีมการจากนครสวรรค์นะครับขอให้กลับบ้านโชคดีนะนครสวรรค์น้ำท่วมนะครับเห็นกี้ออกข่าวเมื่อกี้นี้ออกข่าวกินน้ำท่วมแล้วกรุงเทพฝนตกหนักนะฮะสะพานใหม่สายใหม่
มีไหมครับสามพัน สามพันครั้งที่หนึ่งมีไหมครับ แบบพี่เสื้อฟ้านะครับขึ้นไปห้าพันสามพันไม่เอานะ อ้าว เริ่มครับเท่าไหร่ครับห้าร้อย ห้าร้อยไปนี้สามพันห้าแล้วมีไหมครับ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆพี่เมธดูใกล้หน่อยไหม อ๋อไม่ใช่พี่เมธนี่นะผมมองเป็นพี่เมธตั้งที่หนึ่งแล้ว สี่พันห้าครั้งที่หนึ่ง มีเปล่า ไม่มีไม่มีนะสี่พันห้าครั้งที่สองเอาไหมสี่พัน
เจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้หลวงพ่อก็ได้มีโอกาสมา ร่วมกิจกรรมการแข่งขันประกวด นกกรงหัวจุก ซึ่งหลวงพ่อก็เคยไปมา หลายครั้งเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าหลวงพ่อไม่มีเวลาที่จะมาร่วมในกิจกรรม เพราะว่าวันนี้ที่วัดคนก็มาค่อนข้างมากทั้งวัน แต่สุดท้ายหลวงพ่อก็ได้รับเกียรติให้มาเป็นผู้มอบ รางวัลให้กับผู้ชนะในกิจกรรมประเภทต่างๆ ซึ่ง ก่อนอื่นหลวงพ่อก็ต้องขออนุโมทนาใน จิตใจที่เป็นกุศลของพวกเราทุกๆคน ทั้งคนที่จัดก็ดีคนที่มาร่วมงานก็ดี ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้เนี่ย หลวงพ่อ มองเห็นว่ามันเป็นความสวยงามในเรื่องของ ประเพณีวัฒนธรรมของพวกเรา ถ้าการที่เรามี จิตใจ รักสัตว์ เลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็เป็นเรื่องที่เป็นหลักของความเมตตาอยู่ แต่เมื่อเราได้มา ทำกิจกรรมมีลักษณะเป็นการแข่งขันกัน แล้วก็มีส่วนหนึ่งของเจตนาที่จะ ร่วมกันสร้างบุญกุศลด้วยการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ที่วัดวัดน้ำพุ ช่วยเหลือกิจการงานของหลวงพ่อตรงนี้หลวงพ่อก็รู้สึก ดีใจนะ ที่พวกเรานอกจากจะทำสิ่งที่พวกเรารักแล้วก็ยังทำประโยชน์ให้กับ สังคมเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดที่พวกเราไปจัดกิจกรรมแบบนี้หลวงพ่อก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ ทุกคนก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงานมีความสุขใน ชีวิตครอบครัว มีความเจริญก้าวหน้าในธุรกิจการงานของ ตนโดยทั่วทั่วกัน บุญที่หลวงพ่อมีก็ขอ เผื่อแผ่ปกป้องคุ้มครองลูกหลานทุกคน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็ขอกราบอาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรม กันในครั้งนี้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอ อันดับหกครับ เดี๋ยวพี่รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมไล่ถึงที่หนึ่งก่อนนะ นะครับ อันดับที่สิบนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่มาช่วยในงานวันนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งให้มันจบด้วยความสำเร็จด้วยไปด้วยไปได้ด้วยดี และขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกระทิงแดง
ครับผม
เฮียใหญ่ปีเตอร์แฟง
ครับ
อาหารซันเดย์
ครับ
เฮียพจน์ศรีสัชนาลัย
ครับ
แล้วก็พี่ออสร้อยประสบการณ์ครับ
ครับ
แล้วก็สายออส
ครับผม
แล้วก็ของพี่หนุ่ยคูบอล
ครับ
รวมทั้งทีมงานของสหมิตรครับผม
ครับ
แล้วก็ของคุณเอกนายตัดอีกด้วย
ครับ
ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยฮะ
ครับผม แล้วบรรยากาศวันนี้เป็นไงครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้านาทีต่อนาทีกันเลย
ใช่ฮะ
รายการนับดอกของเรานี่จากรายการเริ่มต้นที่สี่ยกแปดดอกนะครับ
ก็
เบื้องต้นก็มาแก้ปัญหาเป็นสี่ยกห้าดอก
ฮะฮะ
สุดท้ายไม่พอครับ
อากาศไม่อำนวย
อากาศไม่อำนวยเราเป็นห่วงสุขภาพจิตของคนแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพนกด้วย
ครับผม
ที่จะป่วย
ครับ
นะครับก็เลยใช้วิธีการ จับฉลาก
จับฉลากเลยเพราะไหนๆทุกคนก็ตั้งใจไปทำบุญกันอยู่แล้วฮะ
จับฉลาก ครับผม
ทุกคนก็เห็นด้วยเพื่อเพื่อจะได้เงินเข้าวัด
ครับผม ครับ ก็ไหนๆมาแล้วเนาะเสียงทองบางทีไม่ได้ดั่งใจก็มาลุ้นจับฉลากกันหลายคนเลย
ครับผม ครับครับ เพราะทุกคนตั้งใจมางั้นอยู่แล้วฮะ
ครับผม
ก็โอกาสหน้า
ครับ
สิบสามมีนาเจอกันครับที่ราชบุรี
โอ้โห
ณสนามปลาตลาดปลา
ฟิวิเลต
เฟสวิลเลจ
ครับผมแล้วก็มีอีกงานหนึ่ง ที่อุดรด้วยใช่ไหมครับ ดูว่าว่าปลายเดือนมีนา
ยี่สิบเจ็ด มีนาครับ งานไทยไทยลาวครับผม
ครับผม โอ้โห เจอกับ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งกันอีกทีนะฮะ
ทีมงาน ครับผม
ยังไงก็เจอกันสนามหน้าครั้งต่อไปแล้วกัน
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม แล้วเดี๋ยว รูปหล่อหน่อยครับ
ถ่ายถ่ายอ่าตอนตอนนี้นะครับอ่าผู้รักกรงหัวจุกนั้นกำลังซ่อมแซมกรงเออเออขอโทษขอโทษ
กรรมการอยู่ประจำล็อกเลย
กรรมการ ดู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 เห็นไหมดูไหมลมแรงมากลมแรงมากดูเก้าอี้สั่น เนี่ยเก้าอี้สั่นเลย ครับอันนี้มาฮันนีมูนหรือมาทำอะไรฮะ
<laughs> แข่งนกครับ
มาแข่งนกแล้วฮะเอ่อเป็นพี่น้องกัน
เป็นแฟนกัน
เฮ้ย
ออกตัว
รู้แล้วยังถาม
ออกไม่ใช่ตะกี้บอกว่าขอสัมภาษณ์หน่อยผู้ชายเดินหนีเลยอ่ะ
อ่าใช่
กลัวเป็นสร้างภาพขึ้นมาไงเราไม่ใช่ตัวจริง
ใช่ กลัวเป็นข่าว
อันนี้ผมถามวินก่อนนึกไงติดตามมาครับ
ก็แฟนชอบอะค่ะก็เลย
อ๋อแฟนชอบ
ตอนแรกไม่ชอบเล่นไปเล่นมาก็ชอบ
ชอบเลยชอบก่อนที่เขาจะเล่นนกหรือว่าชอบหลัง
ค่ะ ชอบหลังนั้นค่ะแฟนเขาพามาออกสนาม
อ่า อ่าถ้าเกิดชอบก่อนเขาเล่นนกไม่ชอบแน่
ไม่แล้วตอนนี้ตอนนี้นี่ระหว่างนกกับแฟนชอบอะไรมากกว่า
ชอบนกค่ะชอบ
กว่ามากกว่า
ชอบนกค่ะ
อ่า เสร็จละเสร็จละเสร็จละ ไปบ่อยไหมฮะไปเป็นคู่แบบนี้บ่อยไหม
บ่อยค่ะ
นะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะเพื่อนผู้ชมครับเพราะเราไม่ค่อยเห็น คู่มาคู่ส่วนใหญ่ถ้าไม่เป็นแฟนมาก็คือผู้หญิงมาเลยแต่นี่มาเป็นคู่เลยแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นเด็กหนุ่มด้วยนะฮะยังไงขอให้โชคดีนะฮะถ้างานงานแต่งก็เดี๋ยวเจ้านกไปปล่อยก็เดี๋ยวเจ้านกไปปล่อยให้นะฮะ
มาเป็นคู่อะเนาะ ใช่ ใช่ครับ
<laughs>